หมอกล้ากำลังนั่งบดผงสมุนไพรปราบผีอย่างตั้งใจ แต่มีลมวูบหนึ่งพัดเข้ามาทำให้ผงกะโหลกปลิวเข้าตาเขาเต็มๆ ความรู้สึกแสบตาเปลี่ยนเป็นภาพที่บิดเบี้ยวสีม่วงคล้ำ เพราะตามตำราถ้าผงกะโหลกเข้าตาใครแล้ว ผู้นั้นจะมองเห็นผีในร่างจริง ทันใดนั้นเอง ผีสาวที่มีใบหน้าเหวอะหวะก็ปรากฏตัวอยู่ข้างหลังเขา ผีตนนั้นคือผีมณีที่เขากำลังจะมาปราบ เธอพุ่งเข้ามาหาหมอกล้าด้วยความแค้น แต่เขาก็ตั้งสติแล้วภาวนาคาถาในใจ โอมมะอะอุ แรงบีบที่คอก็เริ่มคลายลง เมื่อหมอกล้าลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าร่างของมณีเริ่มจางหายไปเป็นหมอกควัน หมอกล้ารู้ดีว่าการเห็นผีในร่างจริงคือจุดเริ่มต้นของความท้าทาย แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันในฐานะหมอผี ผู้ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับเหล่าวิญญาณในร่างจริงนับจากวันนี้เป็นต้นไป